สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้านะคะ อยู่กับดิฉันเช่นเคยชัชลัยค่ะ มากับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเช่นเคยในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดปฏิบัติงานช่าง พร้อมเครื่องจักรกล เข้าสนับสนุนมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนารงค์ในการซ่อมแซมถนนที่ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ ทั้งนี้หน่วยได้ให้ความสำคัญในการซ่อมแซมถนนให้กลับมาใช้ได้ปกตินะคะ เนื่องด้วยเป็นถนนสายสำคัญที่กำลังพลใช้สัญจร ณ มณฑลทหารบกที่ สี่สิบสอง ค่ายเสนานรงค์ ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดเตรียมลูกพันธุ์ปลานิลจิรดา ภายในโครงการทหารพันธุ์ดีของหน่วย ให้กับศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ เพื่อสนับสนุนโครงการผลิตปลาน้ำจืดพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนต่อไป ณ บ้านดองหนองแห ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป พันเอกรณชัยเวียงวงศ์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานร่วมกับผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสา ดำเนินการทำความสะอาดและเก็บกวาดเศษใบไม้ขยะ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมทั้งเพื่อเป็นความระเบียบเรียบร้อยและดูสะอาดและสวยงาม ณ บริเวณหนองน้ำเดิมหมู่หก บ้านใหม่ ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ